ว่ากันว่าโหระพาที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ เกิดขึ้นมาบนโลกหลายพันปี และการรับประทานโหระพาเป็นประจำ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้าง คลิปนี้เรานำเรื่องราวดีๆจากโหระพามาฝากกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ว่ากันว่าโหระพามีการกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกมานานนับพันปี โดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียและยุโรป บางตำราบอกเอาไว้ว่าอาณาจักรโรมันได้นำเอาโหระพาไปเผยแพร่ทั่วทวีปยุโรป แล้วจึงกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกในเขตร้อนและเขตอบอุ่นทั่วโลกครับ โหระพาจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับกระเพราจัดว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม นิยมอย่างมากในการนำมาประกอบอาหาร และแต่งกลิ่นของรสชาติให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น โดยสรรพคุณของโหระพาจัดว่าเด็ดเลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 แก้อาการปวดฟัน น้ำมันหอมระเหยจากโหระพา จะมีส่วนช่วยในการลดอาการปวด และแก้อักเสบ โดยให้คั้นเอาน้ำจากใบ แล้วนำเอาสำลีก้อนเล็กๆ ชุบน้ำที่คั้นจากใบ ไปอุดที่โพรงของฟันที่ปวดครับ ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยทำให้เจริญอาหาร กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในใบโหระพา จะมีสรรพคุณช่วยในการขับลมทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 แก้ปวดหัว แก้หวัด น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา ยังแก้อาการปวดหัว และแก้อาการหวัดได้ดีอีกด้วย โดยใช้ส่วนยอดต้มกับน้ำ ดื่มแบบชา หรือจะกินเป็นผักสดก็ย่อมได้ ประโยชน์ข้อที่ 4 สำหรับใครที่มีอาการไอ โหระพาช่วยท่านได้ครับ โดยการคั้นเอาน้ำจากใบโหระพาประมาณ 2-4 กรัม แล้วนำเอาน้ำที่ได้มาผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อย จิบแก้อาการไอ และหลอดลมอักเสบได้ครับ หรือจะใช้ใบโหระพาร่วมกับขิงก็ได้เช่นกัน ประโยชน์ข้อที่ 5 ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ใบโหระพามีสรรพคุณช่วยในการขับลมในลำไส้ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้คลื่นไส้อาเจียน โดยให้นำเอาใบโหระพาล้างน้ำให้สะอาดครับประมาณสัก 20 ใบ ชงในน้ำร้อนแล้วก็จิบเป็นชา ประโยชน์ข้อที่ 6 แก้อาการบิดช่วยในการระบาย เมล็ดของโหระพาก็มีประโยชน์ด้วยเช่นกัน เมล็ดของโหระพา หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเม็ดแมงลัก เมื่อเรานำมาแช่น้ำจะเกิดเมือกลื่นๆขึ้น ซึ่งเมือกนี่แหละครับจะช่วยในการหล่อลื่นลำไส้ช่วยเพิ่มปริมาณกากใยอาหารทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น โดยใช้เมล็ดโหระพาแช่ในน้ำกินแก้อาการปวดท้องบิดและช่วยระบาย นอกจากนั้นโหระพายังมีส่วนช่วยในการไล่ยุง โดยนำเอาใบโหระพาต้มในน้ำเปล่า แล้วก็เติมวอสก้าลงไป ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดไล่ยุง เพื่อนๆชอบรับประทานบ้างหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก